ฮ้ยเฟิร์สนั่นน่ะ
เอ้ย
เจอไหม
ใครวะใครวะ เฮ้ย
เฮ้ยน่าเจอป่ะเฟิร์ส
เจอเจอ
ส่องไฟไปดิ
เนี่ยใครก็ไม่รู้
เฮ้ย
มันคู่แล้วอะ
ทำไมมันเกี้ยวกายขนาดนี้วะ เฟิร์สระวังนะมึงเฟิร์ส เดี๋ยวเราจะแขวนไว้ตรงแถวๆนี้นะทุกคน ตรงไหนดีวะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตรงน้ากูเอง ถอยถอยเฟิร์สถอยถอยถอย ผมเอาไก่มาให้ทุกคน ผมเอาไก่มาให้ เฮ้ย เฟิร์สกล้องมากล้องมา เรากำลังเดินทางไปหาเจ้าคนป่านะครับผม ทางลงอยู่นี่ เฮ้ยเฟิร์สเฟิร์ส นู่นนู่น
เฮ้ยไก่ป้าไก่ป้า ไก่ป้า
นี่เราก็เดินทางมาได้ เอ่อประมาณหนึ่งนะทุกคนเฮ้ยเสียงอะไรเฟิร์ส
ใช่ไหม
เสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ สวัสดีครับสวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับแล้วก็สวัสดีทุกท่านเลยนะครับผม ก็คลิปนี้เนี่ยผมจะพา พี่ๆคนดูเนี่ยไป หาคนป่านะไม่รู้ว่าเป็นคนป่าจริงหรือเปล่านะ อาจจะเป็นคนที่อาศัยอยู่ในป่าก็ได้นะผมไม่แน่ใจ <coughs> ตอนนี้เนี่ยก็ใกล้เย็นแล้วนะมืดแล้วด้วยแหละท้องฟ้าสวยมากนะ สวยนะ ก็บรรยากาศที่สวนผึ้งเนี่ยยามเย็นเนี่ยก็บรรยากาศดีมากเลยแต่ช่วงกลางวันนี้ร้อนร้อนนะ <coughs> ก็ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอเนี่ยก็ขอกำลังใจจากพี่ๆคนดูทุกท่านนะครับผมเอ่อช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับผมแล้วก็กดติดตามไว้นะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผม <coughs> ก็ สำหรับของที่ผมจะนำเอาไปให้คนที่อยู่ในป่าเนี่ยก็คือน่องไก่นะผม ก็กำลังย่างเลยนะที่บ้านผมนู่นตรงนู้นนะ ก็ <coughs> ไม่รู้ว่าเขาจะกินดิบหรือว่าจะกินสุกหรือเปล่านะไม่แน่ใจ แต่ว่าจะลองเอาไปให้ดูนะผูกมิตรไว้ดีกว่านะทุกคน เพื่อที่จะเข้าป่าครั้งต่อไปเนี่ยจะได้ไม่ต้องระแวดระวังนะก็จะนำน่องไก่เนี่ยเพื่อไปให้เขา กินนะครับผมแต่ว่าเขาจะรับหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ นะ <coughs> กลัวเขาจะไม่รับนี่แหละครับทุกคนเดี๋ยวก็จะมีปัญหาอะไรตามๆมานะ เพื่ออาจอาจจะใช้ชีวิตอยู่ในป่ากับครอบครัวเขาก็ได้นะแต่อาจจะมาเดินเล่น ก็ได้นะ ก็สังเกตเห็นเนี่ยบ้านมันอยู่ติดภูเขานะ บรรยากาศสวยมากนะทุกคนโอเคตอนนี้เนี่ยคือรอน้องไก่สุกนะผมผมย่างไก่ไว้นะเดี๋ยวจะไปดูไก่นะเดี๋ยวมันจะไหม้นะทุกคน ครับผมตอนนี้เนี่ยเอ่อไก่ที่ย่างเนี่ยก็ใกล้จะสุกแล้วนะครับทุกคนก็โอเคนะครับถ้าสุกแล้วเนี่ยเราจะรีบเดินทางทันทีนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้นะครับ ครับผมตอนนี้เนี่ยผมก็ย่างไก่สุกแล้วนะก็อยู่นี่นะฮะ นี่เมื่อกี้เนี่ยผมย่างสองน่องนะอีกน่องหนึ่งเก็บไว้ที่บ้านให้เอ่อพ่อกับแม่ผมกินนะ ก็อีกน่องนี้จะเอามาให้เจ้าคนป่านะ ก็พาน้องชายมาด้วยนะครับผมเพื่อเอ่อแบบมีอะไรจะได้ช่วยเหลือกันนะครับผม
ครับ
จะแนะนำตัวหน่อย
ชื่อเฟิร์สนะครับ
โอเคน้องเฟิร์สนะครับผมน้องชายคนสุดท้องของผมเองนะครับโอเคเดี๋ยวมันจะมืดไปกว่านี้ตอนนี้เนี่ยก็ ถึงทุ่มกว่าๆนะเดี๋ยวเราจะรีบเดินเข้าป่าเอ่อไปหาดูเจ้าคนป่านะว่ายังอยู่หรือเปล่านะโอเคไป เรากำลังเดินทางไปหาเจ้าคนป่ากันนะครับผม ทางลงอยู่เนี่ย เจ้าตูบคนนี้มาทำไมนี่ ก็ชุดที่น้องผมใส่นี่คือโสร่งของชาวกะเหรี่ยงนะผมเป็นของพ่อนะน้องเอามาใส่ <laughs> กลิ่นไก่นี่หอมหอมนะทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นู่นนู่น
เฮ้ยไก่ป่าไก่ป่า ไก่ป่า
มันเริ่มเลย สามตัวด้วยเนี่ย
ไม่ใช่
ครับผมก็ เมื่อกี้เนี่ยผมกับน้องชายนี่เจอกับ ไก่ป่า สามตัวนะ มันนอนเอ้ย มันนอนแอบอยู่ตรงเอ่อตรงกอไผ่นะทุกคน นี่เราก็เดินทางมาได้ เอ่อประมาณหนึ่งนะทุกคนเฮ้ยเสียงอะไรเฟิร์ส
ใช่
เสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ ก็กำลังจะปีนขึ้นยอดเขานะทุกคน ผมไม่รู้ว่าไก่เนี่ยเขาจะกิน แบบสุกหรือว่ากินแบบดิบนะทุกคน ก็เราจะรีบเดินทางกันต่อนะ เร็วๆๆเฟิร์ส ของเกือบตกไฟเกือบตกทุกคน เฮ้ย เฮ้ยเฟิร์สนั่นน่ะ
เอ้ย
เจอไหม
ใครวะใครวะ เฮ้ย
เฮ้ยน่าเจอป่ะเฟิร์ส
เจอเจอ
ส่องไฟไปดิ
เนี่ยใครก็ไม่รู้
เฮ้ย
มันคู่แล้วอะ
ทำไมมันเกี้ยวกายขนาดนี้วะ เฟิร์สระวังนะมึงเฟิร์ส เฮ้ย เสียงนกร้องทัก
อะไรร้องวะ
เฮ้ยมันแอบเว้ยทุกคนมันแอบ มันแอบเว้ย ไปไหนแล้ววะ เฮ้ย เฮ้ย โคตรไวเลย
หายไปไหนแล้วเนี่ย
ได้ยินเสียงฝีเท้าไหม
ได้ยิน
เฟิร์สลองเข้าไปดูงั้น ส่องเข้าไปดิไม่ต้องเดินเข้าไปใกล้เดี๋ยวดู ก็เดี๋ยวเราจะ นำน้องไก่ไปให้เขาเลยดีกว่านะ เดี๋ยวมันจะมึกมืดแล้วก็ดึกมากกว่านี้นะ เฮ้ยเฟิร์ส
ตรงไหน
กูเจอเงาคนมาเมื่อกี้นี้
ที่มันอยู่ตรงคอไปไม่ใช่เหรอ
เออ
แล้วมันไปอยู่ทางนู้นได้ไง
มองอะไรไม่เห็นเหมือนกันนะมืดมากไฟฉายก็ไม่ได้สว่างเหมือนพระอาทิตย์ เดี๋ยว จะแขวนไก่ไว้แถวๆนี้นะทุกคน นี่นะครับทุกคน เราจะเอาน้องไก่น้องเนี้ยเอาไปให้เออเขานะ หายไปไหนก็ไม่รู้
ไวมากเลยครับ
เห็นไหมในกล้องมองเห็นไหม
เห็น
เห็นไหม เดี๋ยวเราจะแขวนไว้ตรงแถวๆนี้นะทุกคน ตรงไหนดีวะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ตรงน้ากูเอง ถอยถอยเพื่อถอยถอยถอย ผมเอาไก่มาให้ทุกคน ผมเอาไก่มาให้ เฮ้ย กล้องมากล้องมา กินไก่อย่างอร่อยนะทุกคน
อะไรวะเนี่ย
เฟิร์สมึงอย่าไปใกล้มันเดี๋ยวมันเอาไม้โยนใส่หัวมึงเหมือนที่กูโดน จะล้มไหนไฟฉายมาดิไฟฉายมา ไม่กล้าเข้าใกล้มันนะทุกคน เป็นอะไรทำหน้าตาเจ็บ
ชนไม้
ชนไม้ มืดเหรอ
ใช่
ตอนนี้ครับทุกคน เอ่อเจ้าคนป่านั้นน่ะมา รับไก่ของเราไปนะ กำลังกินอย่างอร่อยเลย เหยียบเท้าผมนะน้องผม เมื่อกี้เนี่ยผมตกใจมากเลยอยู่ต่อหน้าผมเองนะ เราหาที่แขวนอยู่นะมันจะอยู่มาโผล่ตรงหน้าผม เฮ้ย
หายไปไหนวะ
เฮ้ย ไอ้เฟิร์ส มันหายไปไหน ฮะ
โคตรไวเลย
นี่มันร่องรอยอะไรวะเนี่ย กี้เนี่ยผมแขวนไก่ไว้ตรงนี้นะแล้วก็มันนั่งกินอยู่แถวๆนี้ ไม่รู้หายไปไหน เฮ้ย มันก็ไวนะตัวมันเล็กๆเนี่ยมันน่าจะแอบง่ายนะ เฮ้ย ได้ยินไหมทุกคน เฮ้ยจริงลูกแกท้องทัก มันอยู่ตรงนั้น แอบหลังกอไผ่นี้เลย เฟิร์สระวังนะระวังนะระวัง ผมไม่รู้นะว่ามันจะฟังภาษาเอ่อของเรารู้เรื่องหรือเปล่านะ ผมนำไก่มาให้เพื่อเป็นการผูกสัมพันธ์นะ ถ้าฟังออกเนี่ยก็เอ่อครั้งหน้าเนี่ยถ้าเราเจอกันเนี่ย เราอย่าลาวีแล้วก็ทำร้ายอะไรต่อกันเลยนะเฮ้ย หายไปไหนแล้ววะ กี้เห็นแอบอยู่แถวๆนี้นะ
เฮ้ย ไวมากเลย
ฮะ ไอ้เฟิร์สมันหายไปไหน โคตรไวเลย
เมื่อกี้ยังช่วงมาแถวๆนี้เหรอ
กลัวไหมกลัวไหม กลัว ตอนนี้ผมกำลังตามหาเจ้าคนป่าคนนั้นอยู่นะ ดูทรงแล้วมันน่าจะกินของสุกนะไม่ได้กินของดิบก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรนะ ผมกลัวจะเป็นพวกเล่นของแล้วมันสติเลอะเลือนแล้วก็กลายเป็นผีปอบกลายเป็นผีกระสืออย่างเงี้ยน่ากลัวมากเลย หายไปไหนวะ ครับผมตอนนี้เนี่ยเจ้าคนป่ามันหายตัวไปนะทุกคน ไม่รู้ว่า มันไปแอบอยู่ตรงไหน
ไว
โอ้โห
ไว
ดูบรรยากาศรอบๆตัวผม ไฟก็สว่างได้ใกล้ๆเนี่ยมันสว่างนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย งูเหรอ งูเหรอ มันเลื้อยก็เมื่อกี้ดังคลือคลือ ต้องระวังงูด้วยนะ กลัวเป็นงูกระปะหรือเปล่าเพราะสีใบไม้อย่างเงี้ยเนี่ยกระปะอยู่เยอะนะ
เอ้ย ตุกจิ้งจก
โอ้จิ้งจกหรือวะ จิ้งจกเหรอจิ้งเหลนวะ
จิ้งจก
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
กระตุก
ไอ้ ยตกใจหมดเฮ้ย เฮ้ย
ไฟตกไฟตก
ตกใจหมด เห็นไหม นี่มันคือกระดูก กินเสร็จแล้วก็โยนให้ กูอย่างนี้เลยนะ ตัวมันอยู่ไหนเฟิร์สหาสองเนี่ยตัวมันอยู่ตรงไหน
หายไปไหน
อยู่ตรงไหนวะ
อืม
มันโยนมาฝั่งแถวๆนี้มันต้องอยู่แถวๆนี้ดิ ประกอบดีดิ ประกบประกบยัง
บอกก็แบบ
มันไม่นั่นหรอก พอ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  นี่ทุกคน คิดว่าไฟตกแล้วผมก็ตกใจด้วย มันอาจจะอยู่ตรงไหนวะ แล้วมันกินถุงเข้าไปด้วยเหรอถุงมันอยู่ไหนวะ
ตามไม่ตัวยากครับ
ตัวมันเล็กไงแล้วก็มันเคลื่อนตัวได้ไวมากเลย เฮ้ย อะไรเมื่อกี้ผมส่องมาทางนั้นก็ไม่เจอ เฮ้ย เฮ้ย วิ่งตามมาเฟิร์สถอยถอยถอย เฮ้ย กินของกูเสร็จแล้วมาแห่แห่ใส่กูนี่เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย เฟิร์ส เป็นไรเปล่า มันโยนอะไรใส่มึง
มันโยนไม้ใส่แต่ไม่โดน
หายไปไหนแล้ววะ เฮ้ยถอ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 ย เฮ้ย
ไปดู
กระดูกเหรอ กูว่าไก่กูว่ามาเฮ้ย ไอ้คัด ไป เราผูกมิตรต่อกันนะไป ไป ถอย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 เพื่อจะไปยุ่งกับมัน เพื่อมันตามคนมาเยอะ ไป ไป ฮะ อะไร ไหน ตรงไหน เฮ้ยมึงก็ถ่ายกูชักกลัวยิ่งกว่าเดิมอีก ไป เรากลับกันด้วย เราจะไม่ยุ่งอะไรกับมันนะ ครั้งนี้เรามาเพื่อผูกสัมพันธ์นะ ผมไม่รู้ว่ามันจะจำผมได้หรือเปล่านะ เฟิร์ส มึงเป็นไร อ้าวอยู่มึงตกใจได้ไง ก็บอกมึงเดินไปเลยเหรอ เดินไป เราจะรีบกลับ ระวัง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  เดี๋ยวไม้ทิ่มขา อะไร ถุงเก็บไปด้วยเก็บไปด้วยอย่าทิ้งไว้ในป่าเก็บไป ไป กลับไปกลับ ไป ครับตอนนี้เนี่ยผมกับน้องนี่ก็กำลังเดินทางกลับนะทุกคน รู้สึกว่ามันได้กินของความร้อนมันรู้สึกเกรี้ยวกราดเหลือเกินเฟิร์สสองทางดิ
โอเค
ร้อน คอมแดงได้ไงวะ ดูท่าทางน่าจะแพ้อะไรอีกละ
แม่ตัง
ไม่รู้ว่า มันกินไก่เราเสร็จแล้วมันโยนกระดูกมาให้เราเพื่ออะไรนะ มันหยามหยามเหยียดน้ำใจผมหรือว่ายังไงไม่รู้แต่มันก็กินนะ ส่วนขยะนี่เราเอากลับมาด้วยนะทุกคน นี่ เพื่อไม่ให้มันเป็นแบบขยะมลพิษอยู่ในป่านะทุกคน กลัวไหมเฟิร์ส กลัวไหม
กลัว
เฮ้ย เจอแสงไฟเมื่อกี้เนี่ย ตากูฝาดเหรอ ไปเฟิร์สเราเดินทางกลับกันดีกว่า
หวาน
นี่ คอผมแดงไม่รู้เป็นอะไรน่าจะแพ้อะไรสักอย่างหนึ่งนะ
โดน
โอเค
นั่นหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันก็เราจะรีบเดินทางกลับนะ รู้สึกว่ามันจะเกรี้ยวกราดเหลือเกินนะ เอ้ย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 
โหตกอีกแล้วนะครับ
เฮ้ยเกิดอุบัติเหตุบ่อยเหลือเกิน ก็ คลิปนี้เนี่ยก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับทุกคนก็ผมกับน้องชายนี่ขอตัวกลับกันนะครับผมเอ่อไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย